ขั้นตอนการลงทะเบียนเรียนแบบเซตวิชา ไปดูกันเลยค่ะ การลงทะเบียนแบบเซตวิชาสำหรับน้องๆปี หนึ่ง และปี สอง สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ จี อาร์ อาร์ ดอท บี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ได้เลยค่ะ ขั้นตอนของหัวหน้ากลุ่ม หรือน้องๆที่ลงทะเบียนเรียนคนเดียว ก็สามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ เมื่อน้องๆเข้ามาสู่เว็บไซต์ของการลงทะเบียนเรียนแล้ว ให้สังเกตทางด้านขวาของหน้าจอ จะแสดงรายละเอียดของแต่ละชั้นปี ว่าชั้นปีไหนสามารถลงทะเบียนเรียนได้ในวันที่และเวลาไหนบ้าง หลังจากนั้นให้น้องๆกรอกรหัสนักศึกษาและกด Verify ตัวระบบจะพาไปที่หน้าล็อกอินเพื่อให้น้องๆเข้าสู่ระบบค่ะ หลังจากล็อกอินเข้ามาแล้ว ให้น้องๆที่เป็นตัวแทนกลุ่ม กดเลือกที่เมนูยื่นคำขอลงทะเบียน จะมีข้อตกลงที่ให้น้องๆได้อ่านรายละเอียด เมื่ออ่านเสร็จแล้วให้กดยอมรับข้อตกลง และกดปุ่ม next ค่ะ หลังจากกดปุ่ม next จะมีข้อความแสดงขึ้นมา ให้กดปุ่มยืนยันการเป็นหัวหน้ากลุ่มได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆบางคนที่ลงทะเบียนเรียนคนเดียว ไม่ต้องกังวลไปค่ะ สามารถกดยืนยันการเป็นหัวหน้ากลุ่มได้เลยในขั้นตอนนี้ หลังจากกดยืนยันการเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้ว จะเข้าสู่ขั้นตอนการลงทะเบียนขั้นตอนแรกนั่นก็คือ การเลือกวิชาเรียน ให้หัวหน้ากลุ่มกดที่เลือกเซตวิชา หลังจากนั้นให้เลือกเซตที่ตกลงกับสมาชิกในกลุ่มไว้แล้ว เมื่อกดเลือกเซตวิชาแล้ว จะมีจำนวนที่นั่งบอกอยู่ว่าเซตนี้มีคนลงไปเท่าไหร่ และเหลือที่นั่งอีกเท่าไหร่ ให้น้องๆตรวจสอบรายละเอียดต่างๆในเซตว่าถูกต้องตามที่เลือกไว้ไหม ถ้าถูกต้องกด select ระบบจะเพิ่มเซตวิชาไปยังใบลงทะเบียน ในกรณีที่หัวหน้ากลุ่มอยากลบบางรายวิชาออกจากเซต ก็สามารถเอาออกได้โดยการกด remove วิชานั้นๆ แต่ว่าในเซตจะต้องเหลือวิชาอยู่อย่างน้อย เก้า หน่วยกิต เมื่อตรวจสอบรายวิชาว่าถูกต้องหมดแล้ว ให้กดปุ่ม next ได้เลยค่ะ ระบบจะขึ้นข้อความยืนยันการเลือกเซตวิชา เมื่อน้องๆกดบันทึกไปแล้ว ระบบจะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ซึ่งจะไม่สามารถกลับมาแก้ไขวิชาได้อีกค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นขั้นตอนการเพิ่มสมาชิกในกลุ่ม หากน้องๆคนไหนที่ลงทะเบียนเรียนคนเดียว สามารถกด next เพื่อข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ การเพิ่มสมาชิกในกลุ่ม ให้หัวหน้ากลุ่มกดไปที่ปุ่มเพิ่มสมาชิก จากนั้นกรอกรหัสนักศึกษาของสมาชิกในกลุ่มที่จะลงเรียนด้วยกัน และกด Search หลังจากนั้นให้น้องๆกรอกตัวอักษรพิเศษด้านล่าง และกดส่งคำเชิญเข้าร่วมกลุ่มได้เลยค่ะ หากเชิญเพื่อนครบแล้ว ให้กดปุ่ม next ทางด้านขวาล่างได้ทันทีเลยค่ะ ระบบจะส่งคำเชิญแจ้งเตือนไปที่อีเมล และหน้าเว็บลงทะเบียนของสมาชิกในกลุ่มทุกคนค่ะ ในขั้นตอนการเพิ่มสมาชิกในกลุ่ม ในกรณีที่หัวหน้ากลุ่มอยากเอาสมาชิกบางคนออก หรือว่าส่งคำเชิญไปแล้ว แต่ว่าไม่มีการกดยืนยันมาสักที ก็สามารถกดที่ปุ่มยกเลิก และกดยืนยันได้เลยค่ะ ตัวระบบจะทำการเอาสมาชิกคนนั้นออกไป เมื่อตรวจสอบว่าถูกต้องหมดแล้ว ให้กดปุ่ม next ได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเพิ่มวิชาเรียนส่วนตัว สามารถเพิ่มได้โดยกดที่ปุ่มเพิ่มวิชา จากนั้นให้กดเลือกวิชาที่ต้องการลงเรียน เมื่อเลือกเสร็จแล้ว ให้น้องๆสังเกตที่คุณสมบัติ โดยจะแสดงผลว่าเราเลือกวิชานี้ได้หรือไม่ ถ้าขึ้นสีเขียวแสดงว่าผ่านเงื่อนไขสามารถลงเรียนได้ ถ้าขึ้นสีเหลือง แสดงว่าผ่านเงื่อนไขสามารถลงเรียนได้ แต่จะมีคำเตือน น้องๆโปรดอ่านคำเตือนทุกครั้งก่อนลงทะเบียนนะคะ และถ้าขึ้นสีแดง แปลว่าไม่ผ่านเงื่อนไข ไม่สามารถลงเรียนได้ค่ะ เมื่อตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มเลือก จะเห็นได้ว่าวิชาที่น้องเลือกไว้อยู่ในใบลงทะเบียนแล้ว เมื่อน้องๆเลือกวิชาที่อยากเพิ่มเสร็จแล้ว ให้น้องๆกดที่ปุ่ม next และกดยืนยันเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการยืนยันการส่งใบลงทะเบียนค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้น้องๆตรวจสอบวิชาที่เราเลือกเรียนรวมกัน วิชาที่เราเลือกเองส่วนตัว และรายชื่อสมาชิกว่าถูกต้องไหม หากถูกต้องครบถ้วนหมดแล้ว ให้น้องๆกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ และกดปุ่ม Finish และกดยืนยันได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของสมาชิกในกลุ่มค่ะ ในส่วนของสมาชิกในกลุ่ม เมื่อล็อกอินเข้ามาในระบบแล้ว ให้ไปที่เมนูยื่นคำขอลงทะเบียน หลังจากนั้นให้สมาชิกทุกคนตรวจสอบชื่อหัวหน้ากลุ่มว่าถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องให้กดสนใจเข้าร่วมกลุ่ม แต่ในกรณีที่ไม่ต้องการเข้าร่วมกลุ่ม สามารถปฏิเสธคำเชิญของหัวหน้ากลุ่มได้ โดยกดที่ปุ่มไม่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มค่ะ หลังจากกดสนใจเข้าร่วมกลุ่มแล้ว จะเป็นขั้นตอนการยืนยันคำขอลงทะเบียน ในหน้านี้ให้น้องๆที่เป็นสมาชิกในกลุ่มตรวจสอบรายละเอียดข้อมูลว่าถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเพิ่มวิชาเรียนส่วนตัว สามารถเพิ่มได้โดยกดที่ปุ่มเพิ่มวิชา จากนั้นให้กดเลือกวิชาที่ต้องการลงเรียน เมื่อเลือกเสร็จแล้ว ให้น้องๆสังเกตที่คุณสมบัติ โดยจะแสดงผลว่าเราเลือกวิชานี้ได้หรือไม่ ถ้าขึ้นสีเขียวแสดงว่าผ่านเงื่อนไขสามารถลงเรียนได้ ถ้าขึ้นสีเหลือง แสดงว่าผ่านเงื่อนไขสามารถลงเรียนได้ แต่จะมีคำเตือน น้องๆโปรดอ่านคำเตือนทุกครั้งก่อนลงทะเบียนนะคะ และถ้าขึ้นสีแดง แปลว่าไม่ผ่านเงื่อนไข ไม่สามารถลงเรียนได้ค่ะ เมื่อตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มเลือก จะเห็นได้ว่าวิชาที่น้องเลือกไว้อยู่ในใบลงทะเบียนแล้ว เมื่อน้องๆเลือกวิชาที่อยากเพิ่มเสร็จแล้ว ให้ทำการกรอก password และเบอร์โทรศัพท์มือถือ จากนั้นกดยืนยันเข้าร่วมกลุ่มได้ทันที ระบบจะขึ้นแสดงหน้ายืนยันว่าน้องๆได้เข้าร่วมกลุ่มเรียบร้อยแล้ว เมื่อคำขออนุมัติแล้ว ให้น้องๆกดพิมพ์ใบลงทะเบียน เพื่อนำไปชำระเงิน โดยจะต้องชำระภายในวันที่มหาวิทยาลัยกำหนดเท่านั้นค่ะ เพียงเท่านี้น้องๆก็สามารถลงทะเบียนเรียนได้ถูกต้องและครบถ้วนทุกขั้นตอนแล้วค่ะ